สวัสดีครับ
โมครับอุรุพงศ์ครับ
ป๊อบครับบัณฑิตพันธุรัตน์ครับ
ครับพวกเราเป็น Health and Cuisine Chef Talent นะครับ
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับผม
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันนะครับว่าอาหารเป็นอะไรและแขกรับเชิญของเราเป็นใครครับ
ใช่ครับ
ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะป๊อบเนาะสำหรับน้องจีน่านางสาวไทยของเราเมนูชื่อว่า
สเต็กปลากระพงซอสฉู่ฉี่ครับ กับข้าวอบขมิ้นครับ
เป็นเมนูที่อุดมไปด้วยสมุนไพรนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถทานพริกได้นะครับอย่างน้องจีน่าเนี่ยเขาเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะก็เลยเลือกวัตถุดิบที่สามารถยังคงความเป็นอาหารไทยแล้วก็สามารถช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยอย่างเช่นกล้วยดิบกับขมิ้นที่ใส่ในข้าวใช่ไหมป๊อป
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่ากล้วยดิบกับขมิ้นที่อยู่ในข้าวมันช่วยสมานแผลได้ครับผม
สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ใน facebook dot com slash health and cuisine นะครับสำหรับครั้งต่อไปแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครอาหารจานเด็ดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ครับผม
แล้วก็วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ